คนมันดันอันนั้นแหละเรามาขายอันพวกสาวกล้วยพวกนั้นเราไปเจอแล้วเออพอคนน้องสวยหล่ะ
ว่าเขาเฮ็ดโรงแรมมันต้องมีกล้อง รถลาแขกจอดเนาะแม่ล่ะ
เขาลักรถมอเตอร์ไซค์พนักงาน
เขาถ่ายรูปมันโลกหนังสือทุกคนค่ะถ่าย
บางเขาแบ่งทองแบ่งคำอยู่เบิ้งหรอวะ
แม่ได้บุญ
ได้ปุ่นแล้วเนาะ
มัน
หมามันยังคาบลูกไป
เขียนน้ำเนยนอเด้อเจ้า นอเขียนน้ำเนยชาวบ้าน
อันนั้นเดี๋ยวมาบอกยายเด้อ ไปหาหมองเกิดหมองไม่ไปหาหมองเกิดเด้อบ้าน
ใช่ไหม
ที่แรกขี้มูกมันใส่อยู่เลย ทีนี้ขี้มูกเต็ม โอ้ยอีน้อยๆอันนี้ก็ได้
ไม่ไหม้นะเพราะว่าสามชั่วโมง
จับ เล็กเล็กเล็ก
อยู่ในพัดหูตรงนั้น
ไปไปเลยก็ได้ไปเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเสาสูงตรงเนี้ย เสาสูงเนี่ยมันมีกล้อง จะได้แล้วก็ลองตามให้หน่อย